ค่อนข้างร้อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างล่างของเรานะคะ สถานที่ต่อไปนะคะ จะเป็นเหมือนไปไหว้พญานาคนะคะ ป้า ไหว้พญานาคนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวจะพาพ่อแม่ FC ทุกคนไปเบิ่งนะคะว่า พระเพิ่นงาม งามงามองค์ใหญ่พร้อมถ้าผู้ใด ที่บ้านเคยมาหรือว่าท่านใดเคยมาจะรู้ว่าวัด พระเพิ่นแบบใหญ่แรงนะคะพ่อแม่ วัดสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก สถานที่แรกของเรานะคะ วัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เอาบุญมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเลยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อเอาบุญมาฝาก ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะ ลงไปข้างล่าง ป้าเจ๊ ลงเท่านี้ก็ได้ เราก็จะลงไปแล้วนะคะ มาเร็วๆป้าชอง โถงลงลง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านั่งลูก นั่งได้อยู่นัดเฮ็ดไปเรื่อยๆ โบ มาเร็วๆลงเลย แล้วจะลงแล้วนะคะ ไป
ฟังนี่ฟังนี่ มีทำข้างล่าง มามาเร็วๆเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อในถ้ำมา ใครอยากได้มา ไปไหว้หลวงพ่อในถ้ำ ข้างล่างนี่แหละ ใครอยากถูกหวยรวยเบอร์
ไหนเปียเหนื่อยอ่ะ อิงขาสั่น หือ